ดราม่าจนได้ โบเมลดาบอกเป็นคนกรุงเทพ เจอชาวเน็ตแซะแรงว่าลืมกำพืช ไม่ยอมรับในความเป็นอีสานในสายเลือดจากพ่อแม่ของตัวเอง อีกทั้งก็ยังเอาไปเทียบกับเบลล่า กลายเป็นดราม่าแบบงงๆรับต้นปีกันเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาวโบเมลดา เพราะในโลกโซเชียลได้พูดถึงคลิปจากรายการของมาร์ชจุฑาวุฒิกับถูกตัดตอนและหยิบมาขยายความจนกลายเป็นดราม่าร้อนแรงในโซเชียล ที่เจ้าตัวนั้นเคยไปเป็นแขกรับเชิญ และมีการสอบถามว่าโบเป็นคนจังหวัดอะไร โดยที่โบเมลดาได้ตอบว่าเป็นคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพ แต่พ่อเป็นคนขอนแก่น แม่เป็นคนนครพนม ซึ่งคำตอบก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติ ดูไม่น่ามีอะไรให้ดราม่าได้ แต่กลับถูกชาวเน็ตทัวร์ลงอย่างหนักติงแรงว่าลืมกำพืชไม่ยอมรับในความเป็นอีสานในสายเลือดจากพ่อแม่ของตัวเอง ทั้งๆที่ภูมิลำเนานั้นเป็นคนอีสานชัดๆ ซ้ำยังมีชาวเน็ตบางรายเปรียบเทียบดึงนางเอกสาวร่วมช่องอย่างเบลล่ารานีเข้ามาเอี่ยวด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีคำวิพากษ์วิจารณ์อีกมากมาย อาทิคนต่างจังหวัดนั่นแหละแค่มาเกิดที่กรุงเทพทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น แต่อย่างไรก็ตามก็มีหลายคนออกมาปกป้องสาวโบเมลดา ช่วยตอบโต้ว่าสิ่งที่โบพูดมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะเธอนั้นเกิดที่กรุงเทพ นั่นหมายความว่าภูมิลำเนาของเธอคือคนกรุงเทพไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ อีกทั้งเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธเลือดอีสานในตัวเองอย่างที่ถูกแซะ จากนั้นก็ได้มีการตั้งคำถามว่าก็ถ้าเขาเกิดที่กรุงเทพจะให้ตอบว่าเป็นคนที่ไหน กลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็งานเข้าสำหรับสาวโบ แถมก่อนหน้านี้สาวโบเมลดาเองก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน ในช่วงหนึ่งในไลฟ์สดที่มีแฟนคลับคนหนึ่งถามเธอว่าเป็นคนอีสานจริงหรือเปล่า โดยที่โบเมลดาได้ตอบกลับแบบชัดๆว่าถ้าถามว่าเป็นคนอีสานจริงหรือเปล่านั้นต้องตอบว่าจริง เพราะว่าพ่อเป็นคนขอนแก่นแม่เป็นคนนครพนม ก็เป็นลูกอีสานนั่นแหละ เป็นอีสานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าคนถามหนูว่าเกิดที่ไหนเป็นคนที่ไหน ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่กรุงเทพ เพราะเกิดในกรุงเทพ แต่ในใจก็คือสาวอีสานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงหรือเปล่าอ่ะ ต้องตอบว่าจริง เพราะว่าพ่อเป็นคนขอนแก่นนะคะ แม่เป็นคนนครพนม ก็ลูกอีสานนั่นแหละค่ะ เป็นอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่แต่หนูอะถ้าคนถามว่าเกิดที่ไหนเป็นคนที่ไหน ก็ต้องบอกคนกรุงเทพเพราะเกิดกรุงเทพ
และยิ่งไปกว่านั้นความเป็นสาวอีสานของโบก็ไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ เพราะใครที่ติดตามผลงานจะรู้ดีว่าเวลาที่เธอแสดงละครได้ว่าวอีสานนั้นบอกเลยว่าชัดถ้อยชัดคำเป็นธรรมชาติสุดๆ
บ่แม่นห่วง พั่ว พั่ว บ่ต้องดอกค่ะ คือว่าบ่ได้ใส่ดอก
นี่สินะสาวลูกครึ่งสาวอีสานของแท้ ลูกครึ่งนครพนมขอนแก่น เป็นการคอลแลบความงามกับความงามมาเจอกัน ก็เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ
นครพนมขอนแก่น เป็นการ collaboration ที่
ใช่
ความงามกับความงามมาเจอกัน เออ ค่ะ
งานนี้จะเกิดเป็นคนกรุงเทพหรือเป็นลูกอีสานก็ไม่สำคัญ จะเป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่ จะเป็นสาวอีสานก็ได้ ถ้าเกิดว่าสวยได้แบบโบก็ยอมนะคะ ทั้งรอยยิ้มเอ่ย โครงหน้าที่สวยเป๊ะ และที่สำคัญเรื่องความสวยก็ไม่เป็นสองรองใคร และไม่ว่าจะอยู่ลุคไหนโบเขาก็เอาอยู่หมด ใครเห็นก็ต่างตกหลุมรักนักแสดงสาวคนนี้ ด้วยบุคลิกที่น่ารัก จะมองมุมไหนก็มีเสน่ห์เต็มไปหมด จะสาวอีสานหรือสาวกรุงเทพก็สวยในแบบฉบับของโบ